ศิษย์เอ๋ย ทุกคนล้วนเป็นพันเนตรพันกรของพระโพธิสัตว์กวนอิม ทุกคนล้วนเป็นจิตใจของพระพุทธจี้กง จิตใจของเราคือจี้กง จี้กงคืออนุเคราะห์ส่วนรวม ไม่ใช่อนุเคราะห์ส่วนตน เป็นเพราะจี้กงอนุเคราะห์ส่วนรวมจึงเห็นเวไนยอยู่อันดับหนึ่ง ตนเองอยู่อันดับหลังสุด นำความภักดีกตัญญู เมตตามโนธรรมอยู่อันดับหนึ่ง นำอัตตาตัวตน ความเห็นแก่ตัวอยู่หลังสุด นี้ก็คือพุทธะเดินดิน พุทธะเดินดินเป็นพุทธะขณะมีชีวิตอยู่ ขณะมีชีวิตอยู่นั้นก็ได้ดำเนินกิจของพุทธะแล้ว ขณะมีชีวิตอยู่ก็มีจิตใจแห่งโพธิสัตว์ พูดวาจาแห่งโพธิสัตว์ ปฏิบัติกิจแห่งพระโพธิสัตว์ เมื่อจากไปผู้คนจึงได้ขนานนามว่าพระโพธิสัตว์ จึงได้รับความเคารพจากมวลชนคนรุ่นหลังได้เลียนแบบ พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง ประทานไว้ณสถานธรรมผูอ้าย จังหวัดพังงา